การก้าวข้ามขีดจำกัดที่รู้สึกเหมือนเป็นกำแพงหนาที่ขวางกั้นความสำเร็จและความสุขของเรานั้น ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นผลลัพธ์ของการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอย่างมีกลยุทธ์ และตั้งใจจริงหัวข้อที่เราจะสำรวจต่อไปนี้ จะนำเสนอแนวทางสำคัญสามประการที่จะช่วยให้คุณมองเห็นและทำลายกรอบความคิดที่จำกัด ก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยที่คุ้นเคย และเติมเชื้อไฟแห่งการเรียนรู้เพื่อปลดปล่อยพลังที่แท้จริง และทะยานไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้ หนึ่ง ท้าทายความเชื่อที่จำกัดตนเอง ปลดโซ่ตรวนความคิดสร้างอิสระให้ศักยภาพ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินโดยมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นผูกติดอยู่กับข้อเท้าโซ่ตรวนนั้นคือ ความเชื่อที่จำกัดตนเอง ความคิดที่คอยกระซิบข้างหูว่า เธอทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไปสำหรับเธอ หรือ เธอไม่เก่งพอ โซ่ตรวนเหล่านี้อาจมาจากประสบการณ์ในอดีตคำพูดของคนอื่น หรือแม้แต่การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอย่างไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือคุณมีกุญแจที่จะไขโซ่ตรวนเหล่านี้ได้ การท้าทายความเชื่อที่จำกัดตนเอง ไม่ใช่การปฏิเสธความจริงแต่เป็นการตั้งคำถามกับความคิดเหล่านั้นอย่างมีสติลองพิจารณาดูว่าความเชื่อเหล่านั้นมีหลักฐานมาจากอะไร มันเป็นความจริงแท้หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่คุณสร้างขึ้นมาเองหรือรับมาจากคนอื่น เมื่อคุณเริ่มสงสัยในความเชื่อเหล่านั้น คุณจะเริ่มเห็นช่องว่าง และความเป็นไปได้ใหม่ๆ แทนที่จะยอมจำนนต่อข้อจำกัดที่สร้างขึ้นเองลองเปลี่ยนคำพูดที่ว่า ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันจะลองดู หรือ ฉันยังทำไม่ได้ ตอนนี้แทนที่จะคิดว่า ฉันไม่เก่งพอ ให้มองหาจุดแข็งที่คุณมีและเชื่อมั่นว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ การปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดตนเองเปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่าง ให้ห้องที่มืดมิดแสงสว่างแห่งความเป็นไปได้จะสาดส่องเข้ามาทำให้คุณมองเห็น ศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวคุณอย่างชัดเจนขึ้น เมื่อโซ่ตรวนทางความคิดถูกปลดออกคุณจะรู้สึกถึงอิสระที่จะก้าวไปข้างหน้าลองทำสิ่งใหม่ๆและเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด จงจำไว้ว่าขีดจำกัดที่แท้จริงมักไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากความคิดของเราเองจงกล้าที่จะท้าทายความคิดเหล่านั้นแล้วคุณจะพบว่าศักยภาพในตัวคุณนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้เสียอีก สอง ขยายขอบเขตความสบายก้าวเล็กๆสู่โลกที่กว้างใหญ่กว่า ลองนึกภาพว่าชีวิตของคุณคือวงกลมวงหนึ่งวงกลมนั้นคือ ขอบเขตความสบาย พื้นที่ที่คุณคุ้นเคยรู้สึกปลอดภัยและคาดการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างในวงกลมนั้นเป็นเรื่องง่ายและไม่ท้าทายแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจเป็นกรงทองที่จำกัดการเติบโตและศักยภาพของคุณ การขยายขอบเขตความสบาย ไม่ได้หมายถึงการกระโดดออกจากวงกลมนั้นอย่างฉับพลัน จนรู้สึกหวาดกลัวแต่เป็นการ ค่อยๆยืด ขอบเขตนั้นออกไปทีละน้อยเหมือนกับการหย่อนเท้าลงในสนามเย็นทีละนิดจนร่างกายค่อยๆปรับตัวได้ การก้าวออกจากพื้นที่ที่คุ้นเคยแม้เพียงเล็กน้อยอาจทำให้คุณรู้สึก ประหม่า หรือไม่มั่นใจ นั่นเป็นเรื่องปกติ ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต และท้าทาย ขีดจำกัดเดิมๆของตัวเอง ลองเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆที่คุณรู้สึกท้าทาย แต่ยังอยู่ในระดับที่คุณรับมือได้อาจเป็นการลองทำอาหารเมนูใหม่ การพูดคุยกับคนแปลกหน้าการเข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่เคยทำหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเส้นทางกลับบ้าน เมื่อคุณเผชิญหน้ากับความไม่สบายเหล่านั้น และพบว่าคุณสามารถก้าวผ่าน มันไปได้คุณจะรู้สึกถึง พลัง และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลขอบเขตความสบายของคุณจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นทำให้คุณกล้าที่จะลอง สิ่งที่ยากและท้าทายมากขึ้นในอนาคต การขยายขอบเขตความสบายเปรียบเสมือนการ เปิดประตู สู่โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วย โอกาส และประสบการณ์ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนคุณอาจค้นพบ ความสามารถที่ซ่อนเร้น ความชอบ ใหม่ๆ หรือได้พบกับผู้คนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ จงมองความไม่สบายว่าเป็นเพื่อนที่กำลังผลักดันให้คุณเติบโตและมองทุกความสำเร็จ เล็กๆน้อยๆเป็นรางวัลที่แสดงให้เห็นว่าคุณแข็งแกร่งและสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้จงกล้าที่จะก้าวเท้าออกจากวงกลมที่คุ้นเคยแล้วคุณจะพบว่าโลกภายนอกนั้นกว้างใหญ่และน่าตื่นเต้นกว่าที่คุณเคยคิดไว้มากนัก สาม พัฒนาทักษะและแสวงหาความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เติมเชื้อไฟให้ศักยภาพเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลองจินตนาการว่าศักยภาพของคุณคือ เปลวไฟที่รอวันจะลุกโชนหากปล่อยปละละเลยไม่เติมเชื้อเพลิงเปลวไฟนั้นก็จะค่อยๆมอดดับลงในที่สุดการพัฒนาทักษะและแสวงหาความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง คือการเติมเชื้อเพลิง คุณภาพดีให้กับเปลวไฟแห่งศักยภาพนั้นให้มันลุกโชนส่องสว่างและแผ่ขยายพลังออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองตัน หรือไปต่อไม่ได้ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังขาดเชื้อเพลิง ใหม่ๆ เข้ามาหล่อเลี้ยงศักยภาพการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่เพียงแต่เพิ่มพูนความสามารถของคุณเท่านั้นแต่ยังเปิดมุมมอง ใหม่ๆ ทำให้คุณมองเห็นปัญหาและโอกาสในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ลองถามตัวเองดูว่า มีทักษะอะไรบ้างที่คุณชื่นชมในผู้อื่น และอยากที่จะพัฒนาให้มีในตัวเอง มีความรู้หรือหัวข้ออะไรบ้างที่คุณรู้สึกสนใจและอยากทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากน้อยแค่ไหน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องของการเรียนให้จบแค่ในห้องเรียนแต่เป็นการเดินทางตลอดชีวิตการเปิดใจ รับสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางวิชาการทักษะทางอาชีพ หรือแม้แต่ประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลายล้วนเป็นขุมทรัพย์ ที่จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลองมองการเรียนรู้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะผลตอบแทนที่ได้กลับมานั้น ไม่ใช่แค่ความรู้หรือทักษะแต่ยังรวมถึงความมั่นใจในตนเองที่เพิ่มขึ้นโอกาสใหม่ๆ ที่เปิดกว้างและความรู้สึกเติมเต็มในชีวิต อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ ทุกคนล้วนเริ่มต้นจากการไม่รู้ทั้งสิ้น สิ่งสำคัญคือ ความสม่ำเสมอ และความมุ่งมั่น ในการเรียนรู้แม้เพียงวันละเล็กน้อย เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเล็กน้อยเหล่านั้น จะรวมกันเป็นความรู้และทักษะที่ยิ่งใหญ่ ลองคิดดูว่า หากคุณพัฒนาทักษะใหม่ๆ ได้ทุกปีชีวิตของคุณในอีก ห้า ปีหนึ่งศูนย์ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ศักยภาพของคุณจะเติบโตไปได้ไกลแค่ไหน การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ แต่เป็นการสร้างขีดจำกัดใหม่ ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นการปลดล็อก ศักยภาพที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่และเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นของการค้นพบ ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ จงเป็นเหมือนฟองน้ำที่พร้อมจะดูดซับความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอจงเป็นเหมือน นักสำรวจที่กระหายที่จะค้นพบทักษะใหม่ๆ และจงเป็นเหมือน เปลวไฟ ที่พร้อมจะลุกโชนและเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะศักยภาพของคุณนั้น ไร้ขีดจำกัด ตราบใดที่คุณยังคง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และทั้งหมดนี้คือ สาม แนวทางสำคัญที่จะเป็นดั่งกุญแจไขไปสู่ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ในตัวคุณการท้าทายความเชื่อที่จำกัดตนเองเปรียบเสมือนการปลดโซ่ตรวนทางความคิดเปิดอิสระ ให้คุณกล้าที่จะฝันและเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองการขยายขอบเขตความสบายคือการก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆทีละน้อยเพื่อพบผ่านประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะหล่อหลอมให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นและสุดท้ายการพัฒนาทักษะและแสวงหาความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องคือการเติมเชื้อไฟ ให้ศักยภาพของคุณลุกโชนอยู่เสมอพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลง ไป การเดินทางเพื่อปลดล็อกศักยภาพนั้น อาจต้องอาศัยความกล้าหาญความอดทน และความมุ่งมั่น แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้นคุ้มค่าเกินกว่าจะประเมินค่าได้เมื่อคุณสามารถก้าวข้ามขีดจำกัด ที่เคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้คุณจะพบกับอิสระความภาคภูมิใจ และโอกาสใหม่ๆ ที่รออยอยู่เบื้องหน้าจงจำไว้ว่าศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณยังคงรอคอยการถูกค้นพบและปลดปล่อยออกมาเริ่มต้นวันนี้และก้าวไปสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยม ด้วยความเป็นไปได้อย่างแท้จริง อย่าลืมที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ ด้วยการคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นภายใต้วิดีโอนี้ และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เพื่ออาจจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ